สวัสดีค่ะ น้ำผึ้งไลฟ์สไตล์ค่ะสำหรับคลิปนี้เหมาะกับสาวๆ มากๆเลยค่ะคุณผู้หญิงท่านไหนที่กำลังมีปัญหาเรื่องกลิ่นเหม็น และก็ตกขาว และก็อาการคัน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 นะคะ ฟังไว้เลยนะคะว่าเรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร รู้ไหมคะว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร สาเหตุที่เกิดขึ้น คือเกิดจากเชื้อจุลินทรีย์ชนิดดีในช่องคลอดของเราลดน้อยลงนั่นเองค่ะ ซึ่งถูกทำลายโดยแบคทีเรีย จนทำให้เกิดกลิ่นเหม็นนั่นเองค่ะ ในบางคนนะคะกลิ่นแรงแม้นขณะเข้าใกล้เลยทีเดียว เพราะว่าจุลินทรีย์ชนิดดีของเรามันถูกทำลายโดยแบคทีเรียนะคะ แต่ทุกคนไม่ต้องกลัวค่ะ เพิ่งมีวิธีมาแนะนำให้กับทุกคนนะคะ เป็นวิธีที่ง่ายมาก ง่ายและก็ได้ประโยชน์แถมอิ่มท้องด้วยค่ะ นั่นก็คือ เพียงให้สาวๆไปซื้อยาคูมาดื่มนะคะ ดื่มแค่วันละ1ขวดค่ะ เพื่อเพิ่มเชื้อจุลินทรีย์เข้าไปทำลายแบคทีเรียที่เกิดขึ้นอยู่นะคะ โดยเชื้อจุลินทรีย์ชนิดดีที่ว่านั้นก็คือแลคโตบาซิลลัสนั่นเอง และที่สำคัญแลคโตบาซิลลัสจะมีอยู่ในยาคูนะคะ เพียงแค่ดื่มวันละ1ขวดนะคะ เพื่อเพิ่มจุลินทรีย์ชนิดดีเข้าไปให้กับร่างกายของเรานะคะ เพราะว่าจุลินทรีย์จะเข้าไปทำลายแบคทีเรีย และมันก็จะทำให้กลิ่นเหม็นพวกนี้ปัญหาพวกนี้หมดหายไปจริงๆค่ะ ทุกคนลองไปทำตามกันดูนะคะ มันหายจริงๆค่ะ และน้องสาวของเราก็จะหอมสดชื่นจริงๆค่ะ เชื่อพึ่งนะคะ สูตรนี้ง่ายมากดื่มวันละ1ขวดค่ะ